ขอช้อน อ่าแม่
อืม ใส่ถูกด้วยเหรอ อ่า สุดยอด คัมภีร์ลองไปอันนี้สิ เปลี่ยนฐานเสร็จแล้วคัมภีร์ลองปล่อยให้มันเดินสิมันยังมีไฟหรือเปล่า มีไฟเหมือนเบบี้ชาร์จไหม
อ๋อใส่ผิดค่ะ ใส่ใส่ผิด
นี่ทางนี้ ใส่ก้อนไหนผิดอ่ะเอาช้อนมาสิ
ก้อนนี้แหละ
ไปให้พ่อช่วยไป โอ้ เก่ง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  ก้อนนี้ก้อนเดียวเลยที่ทำผิดอ่ะ
ใส่ผิดด้าน
โอ้โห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 ล่วง
นี่นะครับ ผมใส่ผิดด้าน
ใครเป็นคนบอกคัมภีร์ว่าให้ใช้เอาช้อนมาช่วย
พ่อ
เอาเหรอ
พ่อยังเอาออกได้เลย
ไหนดูสิ
อ๋อ
เอาฝั่งนี้สิ เอาช้อนแงะฝั่งเนี้ย
และ
เดี๋ยวฝั่งเนี้ย โอ้ได้ละ ไหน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 ใส่ให้ถูกสิ
ถูกตั้งก็ต้องเป็นแบบนี้
เออ ถูกแล้วนะครั้งเนี้ย
อืม
ใส่กดลงไปลึกๆสิ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่นี่ อันนี้ก็ยังไม่กดเลย
เกด้วย
เจอกับเบบี้ชัดเป็นไง
จ้า
คัมภีร์ว่าใครชนะ
ใครว่าไดโนเสาร์มันเจ็บ
ว้าว เบบี้ชัดกัดขาก็ล่วงแล้ว
ใหญ่ ใหญ่
เหรอ เบบี้ชัดก็กัดเนี่ย
มันตายแล้ว ปลาฉลามตายแล้ว
ปลาฉลามไม่ตายไดโนเสาร์ต่างหากตาย
ปลาฉลาม
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
เย้ใช่ไหม
จิ้วจิ้ว